สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีครับ วันนี้จะเป็นคลิปวิเคราะห์ Bitcoin นะครับ Bitcoin ในกราฟ four hour ครับ แล้วก็ Bitcoin ในกราฟ Daily แล้วก็มีเหรียญ Ethereum ครับ ADA แล้วก็เราจะเริ่มด้วย Bitcoin ครับ เพราะว่าถ้าเราดูที่ Bitcoin นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยราคามีการ form เป็น pattern แบบนี้ใช่ไหมครับ เรามีเส้นแนวต้านอยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง ห้าหมื่นห้าร้อย เหรียญครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมีการ break out ออกจากแนวต้านใช่ไหมครับ พร้อมกับการ build up นะครับ ก่อนจะการก่อนจะ break out นั้นตรงนี้ครับก็เป็น position ที่ดีที่เราควรจะอาอาจจะสามารถซื้อหลังจากการ break out แล้วตั้ง reference ตรง low ตรงนี้เป็น stop loss นะครับ อาจจะตั้ง stop loss ต่ำกว่า low เนี่ยลงมาราวๆหนึ่ง เอ ที อาร์ ครับ แล้วคุณเห็นว่าราคาก็พุ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาครับเหมือนมีสัญญาณของแรงขายเนื่องจากเราเห็นแท่งแดงครับมีการดิ่งลงมาครับ นั้นตอนนี้ครับผมมองว่าราคาเนี่ยอาจจะมีการดิ่งลงมาครับเพื่อ test เส้นแนวต้านนะครับเป็นเป็นแนวรับตรงนี้ครับแล้วค่อยมีการเด้งขึ้นเพื่อ confirm การ break out ของ pattern ตรงนี้ครับหรือว่า confirm การ break out ของแนวต้าน ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ทีนี้ครับถ้าลองดูอีกแบบหนึ่งครับมองเป็น pattern อีกแบบหนึ่งในกราฟสี่ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นได้ว่าเราจะสามารถลากนะครับให้มัน form เป็น pattern ascending triangle ascending broadening wedge ได้ครับ เพราะว่าเรามีเส้น trend line สองอันครับที่ชี้ขึ้น ซึ่งเราจะเห็นว่าราคาครับมีการสั่นอยู่ใน pattern ตรงนี้ครับ แล้วณเส้นบนของ pattern ตรงนี้ครับมันจะเป็นแนวต้านสำหรับราคาครับ ส่วนเส้นล่างเนี่ยก็ทำที่เป็นแนวรับ นั้นคุณเห็นได้ว่าตอนนี้ครับราคาเนี่ยมีการแตะที่เส้นบนของ pattern ตรงนี้ครับ ก็เลยเจอแรงขาย นั้นถ้าคุณลองดูนะครับทุกครั้งที่ราคาเนี่ยมีการขึ้นไปแตะเส้นบนของแนวต้านหรือว่าเส้นบนของ trend line ครับ มันจะมีการฟอร์มเป็น trend line แบบนี้ครับ อย่างเช่น trend line สองอันนี้ครับ ที่นี่ครับพอราคาเนี่ยมีการแตะเส้นบนครับแล้วเจอแรงขายใช่ไหมครับแล้วมีการตกมา break trend line ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับตามมาคือ ราคาครับมีการดิ่งลงครับ ลงมาแตะที่เส้นล่างของ pattern หรือเช่นตรงนี้ครับ ราคาเนี่ยมีการ fake out นะครับแล้ว break ออกจากเส้น trend line ขาขึ้นของมันนะครับ ราคาก็เลยมีการดิ่งลงมาที่เส้นล่างของ pattern ตรงนี้ครับ นั้นตรงนี้ครับผมมองว่าเราจะสามารถลาก trend line ได้เหมือนกันครับ เป็น trend line แบบนี้ครับ ดังนั้นครับ ถ้าเราสามารถลากเป็นแนวต้านตรงนี้ได้ด้วยครับ เป็นแนวรับ ถ้าราคานะครับมีการเบรกออกจากเส้นแนวรับตรงนี้ครับ หมายความว่าราคาเนี่ยจะต้องเบรกจากเส้น trend line ขาขึ้นตรงนี้ด้วยครับ นั้นมันบอกได้นะครับว่าถ้าเกิดราคาเนี่ย fake out ครับจากเส้นแนวต้าน ห้าหมื่นห้าร้อย เหรียญเนี่ย มีโอกาสสูงมากครับที่ราคาเนี่ยจะมีการ reverse ลงมาครับ ที่เส้นแนวรับนะครับ trend line แนวรับเนี่ยราวๆ สี่หมื่นหกพัน เหรียญครับ ราว สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เหรียญตรงนี้ครับ นั่นนะครับเส้นหนึ่งครับที่เราต้องโฮให้ได้สำหรับ Bitcoin ต่อให้ราคาจะมีการ pullback นะครับ ก็คือ ห้าหมื่นห้าร้อย เหรียญครับที่เราเพิ่ง break ออกมาเมื่อวาน ทีนี้นะครับถ้าลองดูในกราฟ Daily ของ Bitcoin เราเห็นนะว่า ถ้าผมลาก Fibonacci Retracement ครับจาก All Time High ลงมาที่ Low ของราคาครับ ตอนนี้เนี่ยราคากำลังทดสอบเส้น ศูนย์จุดหกแปด Fibonacci Retracement อยู่ครับ ซึ่งเส้นนี้ครับเป็นเส้นที่สำคัญมากๆสำหรับ Fibonacci นะครับ เพราะในตลาดขาขึ้นครับ ต่อให้ตลาดมีการ pullback ครับ มันก็มักจะจบการ pullback ราวๆ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด Fibonacci นะครับ แล้วมีการเด้งขึ้นกลับไปต่อนะครับ แต่กลับกันนะครับในเทรนขาลงเนี่ย ราคาครับมักจะมีการเด้งกลับขึ้นมาครับ test เส้นแนวต้าน ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วถึง ศูนย์จุดหกแปด Fibonacci นะครับ แล้วมีการเด้งกลับครับ นั้นตรงนี้ครับเป็นหนึ่งในเส้นแนวต้านที่สำคัญมากที่สุดของราคาครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าคุณลองดูครับ จะเห็นได้ว่ามัน line up พอดีครับกับเส้นแนวต้าน ห้าหมื่น เหรียญครับ นั้นผมมองว่าตรงนี้นะครับของราคาเนี่ยมันคือโซนของแนวต้านนะครับ ตั้งแต่เราเราห้าหมื่นเหรียญเนี่ยไปถึงไปจนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กว่าเหรียญครับ หรือว่า ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด Fibonacci นะครับ ในกราฟ Daily ครับ นั้นตรงนี้นะครับราคาเนี่ยคุณเห็นว่ามันยังไม่ได้เบรกไปจากโซนตรงนี้นะครับ นั้นตอนนี้ราคาก็เลยเจอแรงขายอยู่ ทีนี้ครับถ้าลองดูที่กราฟ volume ผมเปิด volume เอ็ม เอ นะครับ โดยที่ตัวนี้เป็น เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ คุณเห็นว่า volume นะครับ มันกำลังลดลงเรื่อยๆครับ ขณะที่ราคาเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นสัญญาณบางอย่างครับ ที่บ่งบอกถึงว่าต่อให้ราคาจะมีการ break out จากแนวต้าน ห้าหมื่น เหรียญเมื่อวานนะครับ ที่ราคาเบรกขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับคือเงินของ whale ครับหรือคนส่วนใหญ่ตลาดเนี่ยเขายังไม่ได้หันเข้าไปที่จะซื้อบิตคอยน์ครับ นั้นตรงนี้ครับ มันจะเป็นสัญญาณที่ผมบอกได้ว่า ยิ่งราคาครับสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยสูงขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่กลับกันครับว่ายิ่งราคาสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คนที่ซื้อบิตคอยน์ครับยิ่งลดลงเรื่อยๆครับ ซึ่งคนพวกนี้ก็อาจจะเป็นส่วนแบ่งไปสู่ตลาดแอลคอยนะครับทำให้คุณเห็นว่า volume ของ Bitcoin นะครับ มันเริ่มลดลงเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ตรงนี้ครับ นั่นตรงนี้ครับอาจจะมองได้ว่ามันเป็น divergence ในกราฟ volume ครับ ซึ่งนะครับมันจะมักส่งสัญญาณถึงครับว่าตลาดนะครับอาจจะมีการกำลังจะทำการ pullback นะครับ หรืออย่างมากคือการ reverse ครับ เนื่องจากมันไม่มีคนมากพอที่จะซื้อราคาที่อยู่ตรงจุดสูงขนาดนั้นครับ เพื่อผลักให้ราคาขึ้นไปต่อได้นะครับ หรืออีกในหนึ่งครับก็คือเงินส่วนใหญ่ในตลาดครับ มันยังไม่ได้มาเห็นด้วยกับการ break out ของตลาดในกราฟเมื่อวานนี้ครับ รวมถึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่แนวต้าน ศูนย์จุดหนึ่งแปด ฟิโบนัชชีด้วยนะครับ นั้นผมมองว่าครับ อย่างน้อยครับราคาเนี่ยควรจะมีการออกข้างหรือการ pullback สักเล็กน้อยครับ อาจจะอย่างเช่น pullback มาที่ ศูนย์จุดห้า ฟิโบนัชชีนะครับ เพื่อ รับแรงซื้อนะครับจากเส้นตรงนี้ครับ แล้วกลับขึ้นมาครับ เพื่ออาจจะไปเบรกออกจากเส้นตรงนี้ให้ได้ครับ ไม่งั้นผมมองว่าโอกาสในการเด้งกลับมาครับ เราเบรกออกจาก ศูนย์จุดห้า เนี่ย มันค่อนข้างสูงครับ เนื่องจากภาพรวมตลาดครับ มันยังไม่ได้เห็นด้วยกับการพุ่งขึ้นของราคา ทีนี้ครับ ถ้าลองดูที่ อาร์ เอส ไอ นะครับ หรือว่า Momentum Indicator เนี่ย เราเห็นได้ว่า Momentum ของตลาดครับ มันค่อนข้าง ลดลงเรื่อยๆครับ เห็นว่าเราจะมี Divergence ตรงนี้ครับ ในกราฟ Daily นั้นตรงนี้ครับผมบอกได้ว่า Momentum ครับ ที่เกิดจากแรงซื้อที่คนครับมาซื้อกันแถวๆนี้ครับ มันเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ครับ แล้วก็ มีการลดลงเรื่อยๆครับ นั้นจากทั้ง Volume แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับ บวกกับแนวต้านของราคาที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ย มันบ่งบอกนะครับได้ว่า ตอนนี้ครับราคานะครับอาจจะยังไม่พร้อมสู่การ break out ออกไปสู่ราคา ห้าหมื่นห้าพัน หรือว่า หกหมื่น เหรียญพวกนี้ครับ นั้นผมมองว่าราคาควรจะมีการพักเพื่อสะสมโมเมนตัมแล้วก็สะสม volume นิดนึงครับ ก่อนที่เราจะมีการ break out ออกไปครับ ต่อมาครับเป็นกราฟของ Ethereum ในกราฟ Daily บ้างครับ สำหรับ Ethereum เนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ครับ เรามีการฟอร์มเป็น pattern คล้ายๆ flag ใช่ไหมครับ แล้วเรามีการ break ขึ้นแต่ว่านะครับ คุณเห็นว่าราคาของ Ethereum เนี่ยมันยังไม่ได้ break ออกจาก high นะครับ นั้น high ตรงนี้ครับมันก็เลยทำที่เป็นแนวต้านแล้วผลักราคาลงมาครับ ตอนนี้ก็เลยฟอร์มเป็นคล้ายๆ range แบบนี้ครับ โดยที่เรามีเส้นแนวรับเนี่ยอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสามสิบสี่ เหรียญกับเส้นแนวต้านครับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญครับ แล้วผมมองว่าราคาครับอาจจะสั่นอยู่ในกรอบตรงนี้ครับ ไปอีกสักพักนะครับ จนกว่าเราจะมีการ break out สักด้านหนึ่งครับ ซึ่งถ้าถามผมนะครับว่าราคาตรงนี้มันน่าซื้อหรือเปล่าครับ ส่วนตัวนะครับ ผมมองว่านะครับ จุดที่ดีในการเข้าซื้อเนี่ย มันควรจะเป็นจุดที่หลังจากการ break out หรือว่าถ้ายิ่งดีนะครับ ก็คือเราควรจะรอให้ อย่างน้อย อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ในกราฟ โฟร์ hour เนี่ย มันไล่ทันราคาขึ้นมานิดนึงครับ แล้วอาจจะค่อยเข้าซื้อตรงนี้นะครับ เช่น ตรงที่ราคามีการ test แล้วเด้งขึ้นแบบนี้ครับ เนื่องจากครับ ถ้าคุณซื้อตรงกลางอากาศแบบนี้ครับ โอกาสครับที่ราคาจะมีการ pullback ครับ ถ้ามันเกิดการ pullback ขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะตั้ง reference เป็น low ตรงนี้เป็น stop loss ใช่ไหมครับ แต่ถ้าราคา pullback เนี่ย คุณเห็นว่ามัน pullback ได้ไกลนะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณโอกาสที่จะถูก stop ออกจากการเทรดเนี่ย มันก็มีค่อนข้างสูง หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ตั้ง stop loss เนี่ย พอร์ตคุณนะครับ ก็อาจจะติดลบได้ยาวนะครับ ถึงขั้นล้างพอร์ตถ้าคุณเยอะๆเนี่ย เนื่องจากนี่มันเป็นคริปโตนะครับ ขยับนิดเดียวมันก็หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นั้นเราจะรอครับอย่างน้อยเนี่ย อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ในกราฟ four hour ครับ ให้ราคาครับมีการแตะกับเส้นนี้ก่อนครับ แล้วมีการเด้งขึ้นครับ แล้วค่อยซื้อตรงจุดนั้น หรือถ้าใครอยากจะ safe มากๆครับ เพราะคุณเห็นว่าเวลาตลาดใน Ethereum เนี่ยมันมีการ form เป็น range ครับ มันจะมีการ chop ไป chop มากับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ นั้นถ้าใครอยากจะ safe สักหน่อยหนึ่งก็อาจจะใช้ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ในกราฟ four hour ก็ได้ครับ คุณเห็นว่าถ้าเราตั้งเป็น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ครับ เราค่อยซื้อเนี่ย มันจะค่อนข้างดีกว่าจะซื้อใน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ถ้าเกิดตลาดมันมีการออกข้างแบบตอนที่ผ่านมาครับ ที่นี้ครับเป็นเหรียญ ADA บ้างครับสำหรับ ADA เนี่ย ตอนนี้ครับราคามีการ form เป็น pattern นะครับ rising wedge บวกกับถ้าลองดูใน อาร์ เอส ไอ นะครับ คุณเห็นว่าเรามีซีรีส์ของ อาจจะพอมองได้ครับว่ามันเป็น bearish divergence เนื่องจากเรามี higher high ตรงนี้ครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันมี lower high ครับบ่งบอกถึงโมเมนตัมนะครับที่อาจจะค่อนข้างเริ่มหมดลงจากตลาดขาขึ้นที่ผ่านมาครับ นั้นผมมองว่า ADA นะครับ มีโอกาสสูงครับที่เราจะมีการ break down ถ้าเรามีการ break down เนี่ย ผมมองว่า target นะครับ ก็คือ bottom ของ wedge ตรงนี้ครับ ที่ราคาเนี่ยอาจตกกลับลงมาเพื่อ test เส้นตรงนี้ ซึ่งถ้าคุณลองลากมันดูนะครับเห็นได้ว่า bottom ของ wedge ตรงนี้ครับ มันคือ all time high นะครับ รอบที่แล้วของ เอ ดี ของเหรียญ ADA นั้นการตกลงมา test all time high นะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ผมว่ามีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างสูงนะครับ แล้วถ้าเราเนี่ยมีการ test แบบนี้จริงครับ ตรงนี้ครับที่ราคาเนี่ยมีการตกมา test นะครับ ก็เป็นจุดดีครับ ที่จะซื้อหากราคามีการฟอร์มเป็นพวก pattern ที่บ่งบอกถึงการเด้งขึ้นจากโซนตรงนี้ครับ เราจะซื้อเมื่อราคาเด้งขึ้นประมาณนี้ได้ครับ ซึ่งถ้าคุณลองดูนะครับ เห็นว่า all time high ของ ADA หรือว่าเส้นแนวรับตรงนี้เนี่ย มัน line up พอดีกับ อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับ ในกราฟ four hour ของเหรียญ ADA ดังนั้นครับ ถ้าเกิดราคาจะมีการตกมาตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นการนอกจากจะ retest all time high รอบที่แล้วเนี่ย ยังเป็นการ retest อี เอ็ม เอ สองร้อย ในกราฟ four hour ด้วยครับ ก็ในวันนี้ครับ ก็ผมขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ